วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับ Alpine รุ่น PXE X แปดร้อย เป็น Digital Sound Processor ขนาด สิบสอง Channel ที่มาพร้อมกับแอมป์ภายในตัว แปด Channel นั่นเองครับ เพื่อยกระดับคุณภาพเสียงในระบบเครื่องเสียงติดรถยนต์โดยมีคุณสมบัติเด่นดังนี้ครับ มาพร้อมกับแอมป์ในตัวสูงสุดถึง แปด Channel ให้กำลังขับที่ ห้าสิบ วัตต์คูณ สี่ และ ยี่สิบห้า วัตต์คูณ สี่ แบบ อาร์ เอ็ม เอส ครับ การปรับแต่งเสียงละเอียดมี Equalizer สูงสุด สามสิบเอ็ด band พร้อม Parameter อี คิว รองรับการควบคุมผ่านแอป ผ่านการปรับแต่งซอฟต์แวร์บน พี ซี และแอปพลิเคชัน Alpine Music บนสมาร์ทโฟน การเชื่อมต่อระบบบลูทูธแบบสตรีมมิ่งรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ที่รองรับรูปแบบ เอ พี ที เอ็กซ์ Lossless เพื่อการสตรีมมิ่งเสียงคุณภาพสูง และรองรับการจับคู่กันกับอุปกรณ์เสริมอย่างเจ้า อาร์ ยู เอ็กซ์ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ชุดหน้าจอ controller ที่ช่วยให้เราสามารถเข้าไปควบคุม DSP ได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น เป็นอุปกรณ์เสริมที่สามารถใช้ร่วมกับเจ้า เอ็กซ์ แปดร้อย ได้นั่นเองครับ processor จากทาง Alpine PXE X แปดร้อย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการยกระดับคุณภาพเสียง โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการปรับแต่งคุณภาพเสียงที่มีความละเอียด และมีความยืดหยุ่นในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆที่หลากหลายครับ หากคุณผู้ชมสนใจข้อมูลและการติดตั้งสามารถติดต่อร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ Overhorn Sound บางกะปิของเราได้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในการรีวิวคันต่อไปขอบคุณนะครับ